Follow me คุณผู้ชมครับ ผู้ชายเนี่ยมีความชอบหลากหลาย เราสนใจบางเรื่องต่างกัน มีมุมมองกับบางอย่างก็ต่างกัน เดินทางไปในที่ต่างกัน แต่เราชอบเรื่องท้าทายที่เป็นแรงผลักดัน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเหมือนเหมือนกัน คุณว่าไหมครับ ชอบที่จะเต็มที่กับทุกๆไลฟ์สไตล์เหมือนกัน ถ้าคุณคิดว่ายังไม่รู้จักโลกของผู้ชายดีพอ ลองมองโลกผ่านสายตาของพวกเราดูสิครับ อ่าไม่ต้องทำอะไรเลยครับ แค่นั่งลงแล้ว follow me
Show Up วันนี้กับแบรนด์แฟชั่นสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะจากอเมริกา Jack Spade ช่วงที่ สอง ถ้าคุณเคยคิดว่า gadget ต้องมาพร้อมกับวัสดุล้ำๆ ดีไซเนอร์ไทยของ Fillet Wood รวมเทคโนโลยีแบบใหม่ล่าสุดเข้ากับหนึ่งในวัสดุที่เก่าแก่ที่สุดอย่างไม้ไผ่ และ Insight กับ Bonanza Exotic Zoo ธุรกิจอันเนื่องจากความหลงใหลส่วนตัวของทายาทโบนันซ่า ภูผาเตชะนรงค์ถ้าพร้อมแล้ว Follow me ได้เลยครับ
คุณผู้ชายครับ ผมอยากจะถามคุณผู้ชายหน่อยว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนเยอะหรือเปล่า หลายคนบอกว่าฉันไม่เยอะเลย ลองกลับไปดูไหมอย่างเรื่องการแต่งตัวไงครับ เสื้อผ้าของคุณเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่ามีเกินกว่า สิบ แบบ ทั้งกางเกง ทั้งเสื้อนะฮะหรือแม้แต่เป็นอ c เซสซอรีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้คุณผู้หญิงจะต้องดูและคอยเช็คว่าผู้ชายเนี่ย เขาต้องการแบบไหน สไตล์เนี่ยไม่พอต้องฟังก์ชันต้องเยอะด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมจะพาคุณทุกคนเนี่ยมาอยู่กับร้านที่มีชื่อว่า Jack Spade ที่นี่เป็นคำตอบของผู้ชายที่อยากมีสไตล์ครับ และฟังก์ชันด้วยมาเลยครับ Jack Spade นะครับเป็นแบรนด์ชั้นนำของคุณผู้ชายทั้งหลายนะครับที่ import จากนิวยอร์กครับ ที่สำคัญคือเขาคลิกครับ การเป็นรูปแบบของการซื้อที่เป็นแนวเทรนด์ใหม่ของคุณผู้ชาย ที่ต้องบอกว่าไม่ได้เน้นแค่สไตล์ครับ แต่เน้นความเป็นฟังก์ชันนะแค่การตกแต่งร้านก็เก๋ไก๋มีดีไซน์แล้ว ฟังก์ชันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ มีให้เพียบ และเจ้าของแบรนด์แบรนด์นี้ก็คือคุณเคทและคุณแอนดี้สเปดนะครับเขาได้มีการ research ตอนคิดนะฮะในแบรนด์ของ Jack Spade นี้ขึ้นมาว่า จะทำไงดีให้มีโชว์ความเป็นผู้ชายที่ไม่ใช่แค่สไตล์ แต่มีความเป็นฟังก์ชัน เขาเริ่มต้นที่กระเป๋าก่อน ฟังก์ชันของเขาเนื้อนะฮะเนื้อผ้าวัสดุที่ใช้เนี่ยเป็นเนื้อผ้าที่คงทนมาก และดูมีความเป็นดีไซน์นะฮะเก๋และฟังก์ชันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ นี่คือลาย strip ครับที่เป็นลายๆแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีนะตามเสื้อผ้านี่เป็นเนื้อวูนะครับส่วนข้างล่างนี่เป็น canvas ผสมกับไนลอนโอ้โหผมบอกได้เลยว่าใช้ได้อีกหลายสิบปีครับเรื่องลาย strip เนี่ยมาแรงมากนะครับ ยังไม่หมดนะครับคุณผู้ชมครับรู้จักลาย tote ไหมครับนี่ครับอย่างที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดหลายคนบอกว่าเอ๊ะนี่มันเป็นสไตล์ของผู้หญิงหรือเปล่าก็ใช่แต่คุณผู้ชายจะถือได้ไหมถือได้ด้วยเหมือนกันครับดูสิครับดูเก๋ไก๋ใหญ่ข้างในนี่บรรจุของได้เต็ม max อย่างแน่นอนหรือว่าจะเป็นเรื่องของ backpack ลายทหารแบบนี้มันไม่เคยเอานะลายลายนี้ผมชอบมากนี่นะครับ เสื้อผ้าของคุณผู้ชายผมกล้าการันตีแล้วว่าเยอะอย่างแน่นอนครับดูสิผมแต่งตัวจัดไหมล่ะครับผมถือว่าการแต่งตัวจากผู้ชายนั้นมันเป็นธรรมดาครับอย่างผมเนี่ยเวลาจะซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าเนี่ยนะฮะผมจะต้องดูก่อนเลยว่าเอ๊ะผมชอบในรูปแบบไหนโดยเฉพาะคุณผู้ชายเนี่ยตื่นมาต้องนั่งคิดก่อนเลยว่าเอ๊ะวันนี้จะแต่งตัวแบบไหนบางคนนี่ก็อาจจะใส่เสื้อใน แล้วมีความแตกต่างนี่เลยครับใส่เสื้อกั๊กเข้าไป ก็ดูเก๋ไปอีกแบบเชิ้ตอย่างนี้ ปรับเข้ามาใส่นี่ข้างในนี่ข้างนอก เห็นไหมฮะแล้วพับแขนเสื้อหน่อยก็ดูเก๋ไปอีกแบบ mix and match ได้ดีนะฮะให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้มันเป็นวันที่เราจะต้องออกไปโชว์ความเป็นตัวเราซะหน่อยแล้ว เสื้อผ้าผ่านไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเรื่องของ accessory เนี่ย มันจะสุดยอดขนาดไหน No ยังไม่หมดครับกระเป๋าไปแล้วเสื้อผ้าไปแล้วมันต้องนี่ด้วยครับนี่ กระเป๋าสตางค์ผมเชื่อนะว่าคุณผู้ชายทุกๆคนครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาจะซื้อเนี่ยต้องบอกว่าฉันขอกระเป๋าสีดำนะจ๊ะสีทะมึนเขาว่ามันจะดูแมนแต่ไม่ใช่เลยครับยุคเดี๋ยวนี้แล้วมันต้องเป็นสีแบบนี้หรือ แบบนี้แต่มีคลิป นะเก๋ขนาดนี้ครับยังไม่หมดครับใครที่ชอบแบบว่าคลิปนะคลิปแบงค์นี่เห็นไหมสามารถใส่ได้และนามบัตรของคุณก็ใส่ได้ด้วยเหมือนกัน และนี่คือโชว์ของเราในวันนี้ครับกับ Jack Spade ที่เอื้ออำนวยสถานที่กับพวกเราและเสื้อผ้าสวยๆ accessory ต่างๆนานาที่คุณผู้ชายนั้น you must need to have และรวมถึงคุณผู้หญิงด้วยนะครับฝากด้วยนะครับเวลาจะซื้อของให้ผู้ชายเนี่ยอย่าคิดว่าผู้ชายใช้เหมือนผู้หญิงไม่ได้เราใช้ได้แล้วนะครับเราเยอะจ้ะ
ดีไซเนอร์ไทยของ Finlet Wood รวมเทคโนโลยีแบบใหม่ล่าสุดเข้ากับหนึ่งในวัสดุที่เก่าแก่ที่สุดอย่างไม้ไผ่